ยังไม่เชื่อก็ขับรถคันนี้ระวังหน่อยแล้วกัน
ลูกหลานใครน่ารักจังเลย
ลูกหลานอะไร
อ้าวก็นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย ระวังเด็กนะครับยัง
ฮะ
ระวังเด็กนะครับ
ระวังอะไรนะ
ระวังเด็กครับระวังเด็ก
เฮ้ยเพื่อน นายไปเอาสัญลักษณ์เท่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ฉันอยากได้มั่งจังเลย
เอา นายก็แค่สมัคร Membership ของช่อง Ozrealman เริ่มต้นแค่ 30 บาท แค่นี้นายก็ได้สัญลักษณ์เท่ๆอย่างนี้แล้ว
กองกอย เอายันออก เดี๋ยว
กองกอยบ้านกู
เรื่องอะไรนะอะไรผีเด้าจะเด้าผี
ไม่ใช่ผีกัดหัวอะไร
ผีกัดจะกัดต่อ
ไม่หนังนี้อะไร
ชื่อหนังเรื่อง
อ่ะโอเคค่ะพอดีว่าเมื่อวานซืนพ่อเขามาปรึกษาบอกว่าเนี่ยพ่ออยากได้รถคันนึงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอามา
โอ้
ใช้คำว่าปรึกษาหรือเราหรือ
นั่นแหละเขามาบอกว่าเนี่ยพ่ออยากได้รถคันนึงมากเลยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเอ๊รถอะไรเนาะอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้ก็อยากได้เยอะแยะไปหมดแล้วเนาะ
คอสล่าสุดยังไม่ได้ผ่อนเลยนะ
อยากได้รถบัส
รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถบัสมาจากยางมอเตอร์ไซค์หัวจ้า
อีซูซู
นั่นแหละแล้วทีนี้ก็เลยถามว่ารถอะไรราคาเท่าไหร่ 3,000
เดี๋ยวนะรถเหี้ยอะไรเนี่ยจักรยานเหรอ
รถใหญ่นี่แหละรถเก๋งราคา 3,000 บาท
รถเก๋ง
เดี๋ยวอันนี้เรียกรถหรือว่าเรียกเสด็จลากตัวเองมา
วันนี้นะคะ เราด้วยความเป็นลูกที่ดีอะเนาะ
ดีอีกแล้ว
ความเป็นห่วง
ก็ซื้อให้อ่ะ
โอ้แบบไม่ต้องคิดเลย3,000 ล้าน
มันรวยอ่ะ 3,000 บาทอ่ะ
คนใน YouTube เขาบอกว่ามึงอ่ะพวกมึงรวยซื้อแลมโบได้แล้ว
ไหน
เอาเงินไปบริจาคคนมั่ง
เรา ว่าเรา
บอกว่าพวกเราอ่ะรวยขนาดซื้อแลมโบได้หัดเอาเงินไป
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat Pull up in a drop top fuck who wanna be
ตายแล้วรวยจริง
มันเม็ดบอก
นี่กูรวยกระเป๋าตังค์กูเหรอเนี่ย
นี่รวยเหรอ
ตาถึง
เสีย
เรียกว่ารวยไม่รู้ตัว
แลมโบ
รวยไม่รู้ตัว
กูยังไม่รู้ตัวเลย
เราก็เลยมานั่งปรึกษากันว่าไอ้รถ 3,000 นี่มันมีอะไรบ้างวะ มันต้องมีแบบอะไรสักอย่าง
มันมีอะไรเซอร์ไพรส์หน่อย
วันนี้เราเลยจะสร้าง story ขึ้นมาหน่อยรถคันนี้มันมีผีเด็กตามมาแต่ว่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าหรือใดๆทั้งสิ้นที่ผ่านพ่อผ่านมาทุกคนเห็นหมดยกเว้นพ่อคนเดียว
ไม่มีมอไซค์ทักเงี้ย
ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่สภาพรถ 3,000 เปิดได้ป่ะ
นี่
เปิดได้ไหม
สแกนนิ้วมือด้วยนะ
อ๋อไม่ออกอ่ะอ๋อเปิดประตูหลังได้อ่ะ
ไม่อยู่ 3,000
ผมสั่งจองไว้
โอเคเลย
อ๋อแล้วแกเช็คให้ผมเรียบร้อยหมดแล้วนะ
เป็นไงครับเป็นไงบ้าง
แล้ว
รุ่นนี้ต้องเข้าข้างหลังเปิดหน้าเว้ย
ขับดีถ้าไม่ขับ
ถ้าไม่ขับจะดีกว่า
<laughs>
ดีอยู่นะ
ข้างในใช้ได้
ข้างในเลี่ยมนะ
ดีกว่ารถพิชาติอีก
ดีกว่ารถพิชาติอีกรถพิชาติสกปรก
รถแดงอ่ะ
รถพิชาติสกปรก
เจ้าของก็สกปรก
เจ้าของสกปรกเอาชอบก็เอาดิ
เอาดิ 3,000เขาถูก
นะ โถ่ราคาแค่นี้
ซื้อหมาไม่ได้เลย
ซื้อหมาไม่ได้เลย ได้วะ
<laughs> ซื้อไม่ได้
ไม่ได้
หมาแพงกว่า
หมาแพงกว่า
แล้วทำไมมึงพูดอย่างนี้วะ
<laughs> ไม่พอใจ
ฮะ
ไม่พอใจ
ไอ้สัตว์เอารถกูไปเปรียบเทียบกับหมา
เอ้
โอ้ย
ย
เป็นไงเป็นไงโอ้โหเสียงเล้าไหมโอ้โห
แอร์เย็นเปล่า ไปพ่อขึ้นรถมา
เสียงเล้าไหม
เดินหอบด้วย
<laughs> โรตารี่
<laughs> โรตีอาบังนี่แหละเนี่ยพี่ชาดูนี่ดิ
อะไรเหรอ
เขาแถมอาปีด้วย
<laughs>
มาขึ้นรถ ไอ้เชี่ยนี่ติรถกูน่าดูนะ
เนี่ย
แม่ง
เออ PM
ปีเอ็ม
เชี่ย
โอ้นะขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เสา
โอ้พวงมาลัยเผาเหยอะด้วย
power แต่เผามันเสีย
โอ้ยเหมือนจะขับยากอะเนี่ย
ยากดิโอ้อันนี้แน่เลย
อ๋อบังใช่ไหม ยันอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ทิ้งไป
ยันตะเบ็ด
ทิ้งไป
เฮ้ยเยี่ยมมึงจะไปทิ้งทำไมของของเขา
แต่เป็นรถเราแล้ว
เออรถเราช่างมันเถอะ
ไม่เอามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้เยี่ยม
เราไม่นับถือนี่
ไอ้เยี่ยมไม่ต้อง
อ๋อ
ไอ้
อ๋อ
เอาออกไปก่อน
ขับลำบาก แล้วมึงขับได้เหรอ
ไอ้สัตว์เลย ของกู
แล้วมึงขับได้เหรอ
ขับไม่ได้
อ้าวจะมองกระจกหลังยังไงอ่ะ
ไอ้เยี่ยมมึงเป็นส้นตีนอะไรเนี่ยทำของกูเสียหาย
ไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวใส่ใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ใหม่
มันจะไปใส่ได้ไงอ๋อมึงดูมันดึง
เดี๋ยวต้องซื้อใหม่เหรอ
ไอ้
เบาเบาเบา
ไอ้เยี่ยม
เบาเบาเบา
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเบาเบา
แหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็พัง
เฮ้ยแข็งแรงว่ะอ๋อ
รถมีอะไรปะเนี่ยทำไมเขาถึงขายมา 3,000
เออว่ะ เฮ้ยพ่อมันไปได้จริงไหมเนี่ยรถอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออพ่อดูดิ
มันเป็นอะไร อะไรพ่อมาเช็คดูแล้วมันก็ดี
เฮ้ย
ขับให้มันดีๆสิหยิมเอ้ย เดี๋ยวก็พังหมดของดีๆ ไอ้เย็บ
เฮ้ย
ไอ้เย็บ
เฮ้ยรถเป็นไรอ่ะ
หลบมอไซค์
อ๋อ
เฮ้ยพ่อมันดึงเข้าซ้ายตลอดเลย
มันจะไปไม่ได้ยังไง
มีผีป่ะเนี่ยรถอ่ะ
โอ้โหเฮียมันน่าจะมาทั้งสุสานนะมึงเนี่ย
โอ้ ทำไมมึงพูดอย่างนี้วะ
เอาพ่อรถอะไร 3,000พ่อไม่เอะใจเหรอ
ไอ้เย็บ
เฮ้ย
ใครเห็นก็ว่าตาย
เฮ้ยเว้ยตกใจหมด
เหี้ยนี่
คนมองทุกคนเลยอ่ะ คนมอง
ขับให้มันดีๆหน่อยดิ
เหี้ยคนมองทั้งร้านเลย
แม่งเขานึกว่าเอาเข้าไปแล้วอ่ะสิ
แม่งจะ แดกร้านเขาเลย
นึกว่าแหกโค้งมาแล้ว
ไอ้สัตว์
น่าลงไหวเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมึงขับรถนี่มันเสียรถกูหมดเลยยิ้มเอ้ย
โอเคถึงบ้าน
ฝีมือมึงไม่ดีนี่หว่า นะไอ้พ่อ
ดีมากเบรกยังดี
บ้านได้
นี่นะคะพ่อได้หือมากนะไปเทสรถตามที่เราคาดหวังไว้
3,000นี่เขากลับกะขับวันเดียวเลยนะ
ใช่ให้พักไปเลยวันเดียว
ให้คุ้มเลย
นี่มึงลดเรื่องอะไรเนี่ยหยอดเหรียญ 3,000 ได้วิ่งมัน
3,000 จริงๆ 3,000พ่อเที่ยววันเดียวก็หมด
วันนี้กะหรี่
กะหรี่
หรืออะไร
กะหรี่ใช่
ใช่ป่ะน่ะ
พ่อเที่ยววัน
บ้าน่ะ
เขาเที่ยวตัวแพง
พ่ อเองได้วันอันนี้ได้ชั่วโมงเดียว
ไม่ถึงด้วยแป๊บเดียวเอง
เราได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรอะทำการเตรียมชาวบ้าน
เตรียมชาวบ้าน
บอกให้หมดแล้ว
ไว้
ทั้งซอยอ่ะ
ทั้งซอยเอาจริง
โน้ตไปไหนมา
เอาเนี่ย
หายหน้าหายตาไปเลย
อยู่บ้านแฟนที่เพชรเกษมแถวบางแค
เลอโอ้โหแหมหายไปเลย
ไปไหนอ่ะ
ก็ขับรถเล่นหน่อย
โอ้ลูกหลานใครน่ารักจังเลย
ลูกหลานอะไรลูกหลานอะไร
อ้าวก็นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยไม่มี กันน้ามาคนเดียว
อ้าว ก็เนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อะไรวะ เฮ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ระวังเด็กนะครับจ้า
ฮะ
ระวังเด็กนะครับ
ระวังอะไรนะ
ระวังเด็กครับระวังเด็ก
เอา รู้แล้ว
ระวังเด็กนะครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าในชีวิตจริง มีคนทักคุณอย่างนี้ตอนขับรถ จะทำยังไงกันครับ
ให้คนละ500 500อ่ะ
เออ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
แล้วเขาพาหมาไปหมดเลยเหรอ เฮ้ยนี่คนนี่เมื่อกี้เด็กนั่งจริงนะ
เหรอ
นั่น
สงสัยมีจริงไว้
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรพ่อ
ผมขับไปเด็กผมก็บอกว่าให้ระวังเด็ก
ฮะ
พ่อไปตัดหน้าขับรถเร็วเปล่า
เออ ระวัง
ไม่มีพ่อก็ลงมาดูว่าอะไรระวังเด็กอะไรไม่ใช่พ่อก็นึกว่าพ่อไปเบียดเขาแล้วไงเขาบอกให้ระวังเด็กหน่อยนะระวังเด็กหน่อยนะ
คนซอยนี้แม่งนักเลงนะ
หรือว่ารถแน่ๆเลย
ตั้งแต่ได้คันนี้มารู้สึกว่าจะมีแต่เรื่อง
ไม่เป็นไร
เอ้าแถมผีไง
เอาไปคืนด้วยไป ไม่นี่บอกให้คนนะจิ้งจกทักเขายังเชื่อนะและนี่กี่คนทักแล้วโอ้โห
ก็แปลกใจอยู่ว่ารถมันขับได้ทำไมเขาขาย 3,000 เองมันถูกเกิน
โอ้โห
มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ
วินมอไซค์ยังมองเข้ามาเลยเมื่อกี้ มีอะไรแน่เลยไม่เขาบอกว่าเขามีหลายคันเขาก็เลยแบ่งให้พ่อมาใช้เขาบอกพ่ออยากได้
ใช่เหรอพ่อ
เออ แหมเหอะจริงๆเลย 3,000 เนี่ย อ้าวของกูอ่ะกูชอบกูอ่ะ
จ่ายตังค์มาด้วย
มึงอย่ามาพูดอย่างนี้นะเย็บ
3,000 จ่ายมาด้วยเอาเพื่อนมาเพื่อนมา
ไปไหนมา
มาจากบ้าน
ได้ข่าวว่ามีของดีไม่ใช่เหรอแต่จะเอาของดีไปโชว์ใช่หรอ ฮะ น่าหาตัวลำบาก
อ่ะแล้วไม่เอาหลานเอาไว้บนหลังคารถ
หลานอะไร
ก็นี่หลานอยู่บนหลังคา
เฮ้ย หลานอะไรไอ้พีท เฮ้ยไม่เข้าท่าแล้วมั้ง อะไรวะ ไม่มีครับไม่มีครับ แล้วข้างล่างมีอะไรของดี
มีเด็กเหรอ เด็กบนหลังคารถ นี่ไม่เห็นจริงอ่ะ
จริง
เอาแล้วพ่อ
ชอบอำเรื่อยเลยเมื่อกี้เด็กข้างบ้านก็อำของจริงแล้ว
คนลุงเขาแก่เขาจะมาโกหกอะไร
อีมึง
แล้วนี่ หายไปยังเนี่ย
ก็ อีกคนนึงไอ้เย็บ
ไอชี้เปล่าเมื่อกี้พ่อไอชี้มาเหรอ
เออสงสัยแยกโยชิแหละ
แล้วเขาไม่ห่วงเด็กห่วงหลานเขาจะขี่เข้ามาเลยเผลอๆพ่อขับไปไหนมาเมื่อกี้ผ่านหน้าบ้านเขาบอกเขาก็ตามมาบอกเนี่ย
นี่พูดเล่นกับผมป่ะเนี่ย
พูดจริง
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ลุงคิดไม่โกหกนะ
ๆยังไม่เชื่อก็ขับรถคันนี้ระวังหน่อยก็แล้วกัน
ระวังหน่อยแล้วกัน
ระวังหน่อยก็แล้วกัน
ยิบเตือนนี่ก็ไม่ธรรมดาแหละ
มันถึงกับขนาดผมต้องเตือนผมถึงขนาดนี้เลยเหรอ
บอกพ่อแล้วอย่าไปเอามาเนี่ย เห็นไหม
ก็พ่อเห็นว่ามันถูกแล้วรถมันยังดีอยู่
นี่ไงได้ของแถมไงของถูกของแถมไง
ยังเช็ดไม่หมดยังไม่เอี่ยมเดี๋ยวลงยาหน่อยยาขอให้ชูชาติมีเดี๋ยวมันลงให้แว็กเลย
อ่ะ
ยามันอ่ะ
พ่อค้าว่าอะไรนะเมื่อกี้
ลองดูนะ
หลานลุงน่ารัก
หลานลุงน่ารัก
อยู่ตรงไหน เฮ้ย แล้ว โอ้หมดแล้วพ่อจริงผมว่าจริงเรื่องจริงแล้วเนี่ย
ไปเอาอะไรมา
ตายแล้วพ่อ
เฮ้ยใครขับรถเล่นอ่ะ
เอาแล้วใครขับรถอ่ะ
พ่อ
พ่อ พ่อ
เอาพ่อ
พ่อ
ใครขับรถอ่ะ
ไม่เห็นมีใครขับรถเลย
เฮ้ย
ใครสตาร์ทเมื่อกี้
รถพ่อเป็นไรเนี่ย
อะไรเนี่ยสตาร์ทวิ่งเอง
ใครสตาร์ท
เกือบเข้
ตูดเบี้ยนแล้ว
เออ
เห็นไหมวิ่งทัน
ใครสตาร์ทได้เปล่าพี่ชาติได้เปล่าเมื่อกี้
จอดนี่ยืนคุยอยู่ด้วยกันน่ะ
ก็อยู่ด้วยกันนี่
ใจจะวาย
สตาร์ทเองได้ไง
กุญแจมันคาบ้องอยู่หรอ
แจคาบ้อง
พวกมึงอย่ามาตอแหลว่ามึงไม่ขับมาดิ
เฮ้ยไม่ได้ขับนั่งอยู่
เล่นกันอยู่ไม่เห็นหรอใช่ไหมเยล
ไม่ได้ขับจริง
นั่งคุยกันอยู่
อยู่ดี
นึกว่าพ่อขับ
อยู่ดีมันผ่านหน้ามาเลยเมื่อกี้
นึกว่าพ่อขับมาเห็น ล่อนรถอยู่
เดี๋ยวว่าเอาไปคืนเถอะไหมคืนไหม
นี่ถ้าเกิดวิ่งมาปิดไม่ทันนะพ่อมันชนรถ
ตูดเบี้ยนแน่นอน
เออคืนไหม
เต็ม
มันเบนไม่หาแล้ว
แม่งจ้องมาเลยแม่งจ้องมาแต่ไกลเลยแม่งเลี้ยวเอาเลี้ยวเอาเลย
รถมันต้องมีอะไรแล้ว เมื่อกี้ยืนคุยกันอยู่เขาตกใจเลย
นึกว่าพ่อขับ
สตาร์ทแบบพื้นมาเลย
อ่ะโอเคค่ะเราก็จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้
ปริศนาแบบนี้ไปเลย
ปล่อยให้แบบว่าให้งงหลอนๆไปเลยไม่ต้องเฉลย
ไม่บอก
เดี๋ยวรู้อีกทีตอนดูคลิปอ่ะพอดูเสร็จปุ๊บก็มึงก็โดนกระทืบก่อนคนแรกโอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเราไม่แน่ใจว่าเราอาจจะแกล้งพ่อต่อหรือเปล่าเดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนเพราะว่าตอนนี้พ่อกลัวแล้วนะคะ
พอเริ่มหลอนแล้ว คนเรามันต้องขยี้
ใช่
ขยี้
หลอนคืนนี้นอนผวา